เข้าไปหลบในนี้แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยคุณ คุณทำอะไรของคุณกันอะ
ขอฉันกับน้องเข้าไปหลบในนี้แป๊บนึงนะคะคุณ ไว้อธิบายให้ทีหลังนะคะคุณ
เฮ้ยเฮ้ยคุณ คุณ
เห็นผู้หญิงที่ใส่ชุดแต่งงานกับเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะวิ่งผ่านมาแถวนี้บ้างเปล่าวะ
ผมไม่เห็นเลยนะครับ
เข้าไปหลบในนี้แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณทำอะไรของคุณอะ เฮ้ยคุณ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณ คุณทำอะไรของคุณกันอะ
ขอฉันกับน้องเข้าไปหลบในนี้แป๊บนึงนะคะคุณ ได้โปรดช่วยฉันด้วยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ นี่คุณหนีใครมาเนี่ย แล้วคุณหลบใครมา
ไม่มีเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวฉันไว้อธิบายให้ทีหลังนะคะคุณ
เฮ้ยเฮ้ยคุณ คุณ
นะคะ ช่วยเราด้วยนะคะ ขอร้องแล้วค่ะ
ก็ได้เว้ย
มันหายไปไหนแล้ววะ อีเด็กบ้าอย่าให้จับได้นะเจอดีทั้งพี่ทั้งน้องเลย เฮ้ยแก เห็นผู้หญิงที่ใส่ชุดแต่งงานกับเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะวิ่งผ่านมาแถวนี้บ้างเปล่าวะ
ผมไม่เห็นเลยนะครับ
จะไม่เห็นได้ยังไงวะก็เมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งผ่านมาตรงนี้นี่หว่า เฮ้ย
ก็ผมมัวแต่ก้มหน้าทำงานอยู่ครับเลยไม่ทันได้สังเกตนะครับ เออแต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนวิ่งไปทางนู้นนะครับ ทางนู้นครับ
เออ เฮ้ย ไหนวะ
คุณ ผู้หญิงคนนั้นไปทางนู้นละ
ขอบคุณนะคะคุณ ไม่เป็นไรนะทอฝัน เราหนีกันได้แล้ว
มามาคุณเดี๋ยวผมช่วยเอาลงให้
ขอบคุณนะคะ
ครับ จับแน่นๆนะคุณ เฮ้ยคุณ
พี่พี่
เออ คุณ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
ทีนี้ คุณสองคนบอกผมได้หรือยังครับว่าทำไมถึงหนีผู้หญิงคนนั้นมา
ผู้หญิงคนนั้น เป็น แม่เลี้ยงฉัน แล้วก็น้องสาวของฉันค่ะ
อืม โอ๊ย อะไรวะ โดนแดดอีกแล้ว โอ้ยเซ็งเว้ย เฮ้ย นวดดีๆหน่อยดิ อืม
แหม สุขสบายดีจริงๆเลยเชียว
เสีย เสียจะมาบ้านเนี่ยทำไมไม่บอกฉันก่อนนะ
ถ้าฉันบอกแกก็หนีฉันนะสิ อย่าคิดว่าฉันรู้ไม่ทันแกนะ หนี้ที่แกไปกู้อ่ะทั้งต้นทั้งดอก ทั้งหมดสิบล้านจ่ายมาเดี๋ยวนี้
แหมเสีย เงินตั้งสิบล้านฉันจะไปหามาจากไหนอ่ะเสียผัดไปก่อนได้ปะล่ะ
ไม่ได้ เธอต้องจ่ายฉันภายในวันนี้เท่านั้นถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะยึดบ้านและยึดทรัพย์สินทุกอย่างตามสัญญาที่ตกลงกันไว้
เฮ้ย ไม่ได้นะเสียถ้าเกิดว่าเสียเนี่ยยึดบ้านฉันไปอ่ะแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
งั้นแกก็หาเงินมาให้ฉันสิบห้าล้านภายในวันนี้เดี๋ยวนี้
ทำไงดีวะเฮ้ยเสียเอาแบบนี้ปะล่ะฉันมีลูกเลี้ยงอยู่สองคนเนี่ยเอาไปใช้หนี้แทนเงินสิบห้าล้านได้ไหมเสียเสียเลือกเอาเลยว่าจะเอาคนไหนหรือว่าจะเอาอีกคนเล็กเนี่ยไปเป็นคนรับใช้บ้านเสียก็ได้
แม่
แม่ แม่จะยกน้องให้ไปเป็นเด็กรับใช้คนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ น้องยังเด็ก ยังต้องเรียนหนังสืออยู่
เอาแบบนี้ไหมเสียหรือว่าเสียเนี่ยจะเอาอีนางคนโตเนี่ยฉันยกให้ไปเป็นเมียเสียฟรีๆเลยนะใช้หนี้แทนเงินสิบห้าล้านอะ สนปะ
อืม ข้อเสนอแกก็น่าสนใจดีนะ โดยเฉพาะเอาลูกสาวคนโตมาเป็นเมียฉันน่ะ
ไม่ แม่ ไม่นะ หนูไม่ยอมเป็นเมียของคนที่หนูไม่ได้รัก
หุบปากอยู่นี้เลยนะแกไม่มีสิทธิ์พูดเข้าใจไหม ฮะเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าชีวิตของแกสองคนนี่แกเลือกเอาก็แล้วกันว่าแกเนี่ยจะยอมเสียสละตัวเองไปเป็นเมียเสียหรือว่าแกเนี่ยจะให้น้องของแกเนี่ยออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปเป็นคนใช้บ้านเสีย
แต่พวกเราเป็นคนนะ ไม่ใช่สิ่งของ
หุบปากไปเลยนะความฝัน เป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามาแสออกความคิดเห็นเข้าใจไหม ไง ฮะ นางอิงฟ้า แกเลือกเอาว่าแกเนี่ยจะยอมเสียสละไปเป็นเมียเสีย หรือว่าแกจะให้น้องของแกเนี่ยออกจากโรงเรียนแล้วไปเป็นคนใช้บ้านเสียเขา
ก็ได้ค่ะ หนูยอมแต่งงานกับเสีย
ไม่นะพี่อิงฟ้าหนูไม่ยอม
ทอฝัน พี่ไม่ยอมให้ใครมาทำลายอนาคตของหนูเด็ดขาด พี่ยอมทำทุกอย่าง